สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ อยู่ที่แปลงดอกกระเจียวนะครับ ของสวนพ่อพงษ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นแปลงดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้นมันก็จะตายหมด เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ มันก็จะลงหัว เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็จะเริ่มมีดอกดินแล้วนะครับ เพราะว่าฝนมัน ตกมาบ่อยนะครับ ปีนี้น่าจะได้รับประทานดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเร็วขึ้นนะครับ พอดีว่าวันนี้นะครับ มีคุณป้านะครับข้างบ้านนะครับ เขาอยากได้พันดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็เลยจะมาขุดหัวดอกกระเจียวนะครับ บริเวณนี้นะครับนี่นะครับ ซึ่งตอนนี้หัว ดอกกระเจียวนะครับ ก็จะฝังอยู่ในดินนะครับ ก็เลย จะมาขุดนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงมาขุดหัวดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งกันเลยนะครับ นี่ครับคือแปลงดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือต้นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เนี่ยตอนนี้มันตายนะครับ มันจะลงหัวนะครับ พอฝนนะครับลงมา ซึ่งช่วงนี้ก็ฝนตกมาบ่อยนะครับ อีกไม่นานเราก็จะได้อ่า มีดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งเป็นดอกดินก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นมันก็จะตายแบบนี้แหละครับ นี่ครับ หัวดอกกระเจียวนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย มันก็เริ่มจะแทงหน่อออกมาแล้วครับนี่ นี่ครับ เริ่มจะมีตาหน่อออกมาแล้วขาวๆเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ คุณป้าข้างบ้านเขาสั่งสองกิโลนะครับ สองกิโลนี่ก็ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบหัว สี่สิบกว่าหัวนี่แหละครับสี่สิบห้าห้าสิบหัวนี่แหละครับ นี่ขายกิโลละ สองร้อยบาทนะครับ นี่ครับกิโลละสองร้อยบาทนะครับ เอาไปปลูกแล้วก็ปีเดียวก็ได้รับประทานเลยครับ ปีเดียวเท่านั้นนะครับเอาไปปลูกเนี่ยพอเราเอาไปปลูกปั๊บเนี่ยเอาหัวแบบนี้นะครับไปปลูกเนี่ย ปลูกตอนนี้นะครับ ประมาณเดือนเมษาพฤษภาพฤษภาเนี่ยเราก็เริ่มได้เก็บดอกกระเจียวรับประทานแล้วครับเพราะว่าหัวพวกนี้นี่ พร้อมที่จะออกดอกมาทันทีเลยถ้า ได้ฝนนะครับ นี่ครับ มันเตรียมตัวจะแตกหน่อแล้วครับเห็นไหมครับนี่ แตกหน่อแตกดอกออกมาแล้วครับ นี่ครับ เราจะเก็บใส่ตะกร้าเอาไป นี่ครับเห็นไหมกำลังจะแตกนะครับเนี่ยหน่อขาวๆเนี่ยกำลังจะเกิดครับนี่ครับ กำลังจะเกิดดอกนะครับเอาไปปลูกนี่ได้รับประทานทันทีเลยนะครับ ปลูกไม่นานครับ ปลูกตอนนี้เดือน เมษาพฤษภาก็ได้กินแล้วครับฝนตกมาครับ นี่ครับ สองกิโลก็ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับ หัวดอกกระเจียวนะครับนี่เห็นไหม กำลังเตอเอแตกหน่อขาวๆมาเนี่ยนะครับนี้จะออกดอกออกหน่อนะครับพร้อมแล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับได้แล้ว นี่ หัวดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งสวยๆครับ